ยังไงเขาก็ไปอ่ะ
ค่ะ
มันล้างไม่ได้อ่ะ
อืม
มันล้างไม่ได้นะท่านผู้ชมนะก็ถึงบอกว่าเนี่ย ฟังแล้วฟังแล้วปวดหัว ฟังแล้วปวดหัว หรือแม้กระทั่งตกลงว่า แต่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยหมอว่าเลื่อนเลื่อนเถอะ
ค่ะ อืม
พรรคเองก็เลื่อนเถอะวันนี้เขาคุยกันก็จริงอ่ะเพราะว่ายังไงแล้วเขาก็น่าจะสรุปตกลงกันไม่ได้ ก้าวไกลถึงขนาดคุณชัยธวัฒน์ออกมาบอกว่าอะไร ก็มันขึ้นกับว่าอุดมการณ์ใครถูกกับทางพรรคเพื่อไทย
อืม
ใกล้เคียงกับพรรคเพื่อไทยมากที่สุด
ค่ะ ก็ไปทางนั้น
อืม ก็ไปทางนั้น นะ อันนี้พูดให้โดนด่าอีกไหมเนี่ย
ให้เพื่อไทยโดนด่า
อืมให้เพื่อไทยโดนด่าอีกไหม
ค่ะ
เออก็แล้วแต่นะเหมือนคำเนี้ย
ก้าวไกล ก้าวไกลพูดชั่วแค่ไหนก้าวไกลก็ยังมีคนชื่นชมเพื่อไทยพูดดีแค่ไหนเพื่อไทยก็ยังมีคนเกลียดอยู่ดี
อืมท่านผู้ชมก็เหมือนเวลาเวลาเอ่อ คุณสามีจะออกนอกบ้านไปเที่ยวเนี่ย
ค่ะอืม
ตัวเอง ตัวเอง วันนี้ขอไปกินเหล้ากับเพื่อนได้ไหม
อ่ะ
คุณภรรยาก็จะบอกก็แล้วแต่
อืมแต่ถ้า
แล้วแต่ของเขานี่คือยังไงท่านผู้ชม
ไม่ต้องไปจ้ะอยู่บ้าน
ก็แล้วแต่อ่ะจริงเหรอตัวเอง ก็แล้วแต่ <laughs> ท่านผู้ชมความหมายอย่างนี้คือยังไง
ไม่ต้องไปคุณพ่อบ้านต้องอยู่บ้าน
เออ คำว่าก็แล้วแต่เนี่ยมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆก็แล้วแต่นะ
ค่ะ อืม ถ้าถามอีกทีนึงนี่คือมีน้ำโหแล้ว
เอ่อนะ
จะไปก็ไปไปแล้วไม่ต้องกลับเข้ามาอีกเลยนะบ้านเนี่ย
คิด เออหรือคิดเป็นก็ควรจะรู้ว่าควรไปหรือไม่ไปนะ
อ่านะ
นะสไตล์เดียวกันเลยตอนนี้ก้าวไกล
อืม
ก็แล้วแต่ <laughs> อ้าวไม่รู้สิท่านคิดอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้หมอพูดชวนให้ ชวนให้หัวเฉยๆนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ ภาพมาชัดเลยนะ
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะเออรวมทั้งเห็นหมอปลายออกมา
หมอปลายพายกระซิบ
อ่าหมอปลายออกมา
ค่ะ
เอ่ออะไรอ่ะ ทำนายเหรอ
ไม่ได้สักคนน่ะ
อ่าอ่ะไม่ได้สักคนเลยเหรอ
ที่โหวตโหวตกันมาเนี่ยไม่ได้สักคนน่ะ
อุ้ย จริงเหรอก็คุณหมอชลน่านเขาออกมาบอกว่าอะไรอ่ะ ถ้าพรรคที่สองจัดไม่ได้ก็ต้องให้พรรคที่สามจัด
ไม่ได้คนที่เป็นแคนดิเดตในตอนนี้จะได้แคนดิเดตคนนอก
เอ้าแต่มีโหแค่กว่าจะผ่านกว่าจะผ่านแคนดิเดตนะสิมา
ค่ะ
มีใครบ้างตอนนี้มีคุณเศรษฐา
อืม
คุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
คุณชัยเกษม
อืม
คุณอนุทิน
ค่ะ
คุณอ่าประวิตร
ค่ะ
นะคุณจุรินทร์
ค่ะ ทั้งหมดนั้นไม่ได้ค่ะ
เอ่อคุณพีรพันธ์ได้ไหมคุณพีรพันธ์
คือเขาบอกว่าแคนดิเดตนายกคนนอกก่อนหน้านี้ไปให้สัมภาษณ์กับรายการอื่นก็คือตอนแรกเนี่ยคือพูดขึ้นมาว่าเป็นตัว P
ตัวพี
แล้วก็มาใส่เพิ่มเป็นภาษาไทยว่า
ใคร
P นั้นคือพอผ่านที่ไม่ใช่พิธา
ใครอ่ะ
เออ
คนนอกอ่ะ
คนนอกที่ขึ้นต้นด้วยตัว
ใครอ่ะ
P แล้วก็ต้องอยู่ในเครื่องแบบ
เอาไปดูที่หมอปลายนะท่านผู้ชมนะที่หมอปลายทำนายทายทักกันมาก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่านะ
<coughs> คุณผู้ชม
ท่านผู้ชม
ลองพิจารณาดูนะคะว่าสรุปแล้วใครเข้าข่ายของหมอปลายบ้างนะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่คนที่เราคาดคิดเลยนะ ไม่ได้อยู่ในแวดวงของสสเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าจะให้ไล่เรียงไปดูในเรื่องของอายุเนี่ย อายุจะอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะ ถัดจากนั้นค่ะ หมอปลายบอกด้วยนะคะว่า ความชัดเจนในเรื่องของนายกรัฐมนตรีเนี่ย ถ้าจะให้พูดกันจริงๆ คนต่อไปจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ เดือนกรกฎาคมเนี่ยยังตอบอะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็ คนใหม่นี้ จะเป็นคนใส่เครื่องแบบค่ะ จะอยู่หลายปีเลย และตอนนี้เขาบอกว่าอาจจะอยู่แบบค่อนข้างจะครบเทอมเลย แล้วก็ยังมองไม่เห็นนะคะว่าหลังจากนี้จะมีการเลือกตั้งใหม่ หมายความว่ายังไงอะถ้าอยู่ยาวสี่ปียังไม่เลือกตั้งเหรอ คืออะไร หมอปลายบอกแบบนี้ค่ะ จะเห็นหลังจากที่คนเนี้ย นะคะขึ้นมาแล้วก็มีคนเนี่ยออกมาเดินเต็มถนน หลังจากนั้นทุกอย่างมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันคือจุดเปลี่ยนหลักเลยนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลง ดังนั้นแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนใจเย็นมากๆ ทำทุกอย่างไปตามกฎหมาย ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ตามกฎหมายนะคะ เป็นกฎหมู่กันอยู่ หมอปลายบอกว่าให้เราใช้สติปัญญาในการสู้ดีกว่าใช้อาวุธ มันคือคำเตือนค่ะ แม้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ตาม ส่วนในเรื่องของคำถามนะคะเขาก็ถามกันว่า เอ้ย ถ้าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เนี่ย มีคนลงถนนมีอะไรแบบนี้จะมีรัฐประหารไหม จะมีรถถังออกมายึดอีกไหม จะมีการคุกคามสื่อ ปิดช่อง ปิดสี่แยกอะไรกันไหม หมอปลายบอกว่าชนวนก็คือวัยรุ่นผู้หญิง ผมยาวประมาณหน้าอก อ่า คนนี้อีกคนหนึ่งที่เราต้องหานะคะ คนนี้จะเป็นตัวจุดชนวนของความขัดแย้ง กลุ่มคนลักษณะแบบนี้จะมีอารมณ์รุนแรง สู้จริง หลังจากนั้นเนี่ยจะมีผู้ชายออกมาพร้อมอุปกรณ์ เมื่อไหร่ที่มีอุปกรณ์ เมื่อนั้นจะเกิดเหตุการณ์นั้นแน่ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แค่คนไทยค่ะ จะมีคนต่างชาติเข้ามาปนเปเกี่ยวข้องด้วย แต่ต่างชาติอาจจะไม่ได้เข้ามาเป็นกำลังในการสนับสนุนหรือกลุ่มนายทุนนะคะ หมอปลายบอกว่าเขาเนี่ยน่าจะมาอันเนื่องมาจากว่าเขาเป็นสื่อค่ะ และเขาก็จะมีการกระจายข่าวออกไป ก็มองภาพรวมเลยนะคะว่ายังไงเนี่ยก็ไม่คุ้ม ฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นมาในข้างหน้านี้ก็ไม่คุ้มด้วยเช่นเดียวกัน นี่เป็นคำทำนายจากทางด้านของหมอปลายนะคะ เออเนาะก็พูดมาให้เราได้คิดกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะว่าในส่วนนี้เนี่ย เอ๊ะ สรุปแล้วนะคะ คนที่อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปี และเป็นคนในเครื่องแบบไม่ใช่สส มีตัวอักษรขึ้นต้นด้วยตัว พี เนี่ย คือใครกันแน่ คนนี้แหละค่ะที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ใครอะคะคุณหมอคะ
นั่นสิคะ
ค่ะอืม
ถามหมอไปถามใครเนี่ย
ก็เผื่อคุณหมอรู้จักคนเยอะไง
เอ่อเผอิญว่าหมอเนี่ยที่ท่านฟังอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นหมอหมอแผนปัจจุบัน
แผนปัจจุบัน <laughs> ไม่ใช่หมอดู
นะเอ่อไม่ใช่หมอดูแบบหมอปลาย
ค่ะ
นะที่นั่งมองแล้วก็เห็นอ่าอะไรนิมิตเหรอ
อ่ะ
นะท่านผู้ชมนะ
บอกว่าท่านยมบอก ไม่รู้บอกยังไงแหละ
อ่า ท่านเออไม่รู้ว่าท่านยมมาบอกยังไงกระซิบข้างหูหรือว่าอะไรยังไงเผอิญหมอเป็นหมอแผนปัจจุบันท่านผู้ชมนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หมอก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าตัวพีพอพานใครวะ นะ คิดได้แต่คิดในใจใครวะ
อืม
แล้วก็เอ๊ะยังไง เอ่อวัย
สิมาเนี่ยตอนแรกเนี่ย
รุ่นผู้หญิงผมยาว
ค่ะเป็น
น้องหยกเหรอ
เป็นคนจุดชนวนน้องหยกผมยาวเกินหน้าอกหรือเปล่า ถ้าเกินก็ไม่นับ
เออเดี๋ยวพอถึงเวลาก็ผมยาวเองอ่ะ ก็น้องหยกเขาก็ผมยาว
เขาผมยาวอยู่แล้วไง แต่ถ้าเขายาวเกินน่ะ
เออ ยาวเกินหน้าอกเหรอ ต่อผมก็เอาก็ได้
ตัดผมก็ได้นะเออ
เออ นะหรือใครเหรอจะมีใครอีกอ่ะ
ค่ะ แต่ซีมานึกถึงคนหนึ่งนะ
เออ น้องแบมน้องตะวันเหรอ
ไม่
น้องลุงเหรอ
ไม่รู้
เออ
เป็นผู้หญิงที่ใช้ความรุนแรงอ่ะ
ใครอ่ะผู้หญิงที่ใช้ความรุนแรง
ชอบใช้ความรุนแรงอ่ะ เออ
ใครอ่ะ
นั่นแหละ เอาใครอ่ะ
ใครอ่ะเอาสิมาพูดมาแล้วก็
ไม่รู้
หมอคิดหมอคิดไม่ออกใครอ่ะ
คิดไม่ออกเลย แล้วถ้าเอาคิดถึงนายกก่อนก็ได้ ผู้หญิงเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยมีเยอะแยะคนไทย
เออ
คิดถึงนายกก่อน อนายกขึ้นต้นด้วยพอพี พอพี
ดี วัยรุ่นวัยรุ่นผู้หญิงเดี๋ยวได้คิดไม่ออกเลยอะทิ้งไว้ก่อนละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ตัวพี
ตัวพีเดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนนะ คุณพีรพันธ์เนี่ย เป็นคนในเครื่องแบบไหม
ไม่
ไม่เป็น
คุณพิรพันธ์ไม่ใช่คนในเครื่องแบบ
งั้นก็ตัดออก
ประยุทธ์
ประยุทธ์ไม่ใช่เขาบอกพอพาน พอพีแปลออกมาเป็นพอพาน
ก็พอผ่าน P ประยุทธ์ P
พี่ประยุทธ์
R A P ประยุทธ์ P R A
ไม่ได้ เขาบอกว่า
Y U T H
จะไม่ใช่ทั้ง
T H นะท่านผู้ชม
ไม่ใช่ทั้ง ประยุทธ์แล้วก็ประวิตรไม่ใช่คนที่เรา
ประวิตรไม่ได้ประวิตรไม่ใช่แคนดิเดต
ไม่ใช่คนที่เราเคยเห็น
ประยุทธ์ถอนยอมถอนออกจากแคนดิเดตไปแล้ว
ไม่ใช่คนที่เรามองเห็นเลย
ผีเหรอ
ผี เราคงตายไปแล้วนะจุดๆนั้นนะคุณผู้ชม
อ้าวก็ไม่ใช่คนที่เรามองเห็น
ไม่ใช่คนที่เราเห็นในปัจจุบันนี้
อ๋ออ๋อใครนะใครวะ
ดูยากใช่ไหมพอพานเนี่ย
ยัง อ่ะ
พีเนี่ย พีหายากใช่ไหมคะ
อ่ะ
อายุหกสิบอะ รับราชการนะ ใส่เครื่องแบบอะ
ใคร ใครอ่ะ
ค่ะ
ใครมีในใจใช่ไหมสีมามีในใจใช่ไหม
ตอนแรกคิดว่าคุณพีรพันธ์ใส่เครื่องแบบถ้าอ่าใส่เครื่องแบบข้าราชการสมัยที่เป็นอันนี้ไงฮะ
เดี๋ยวนะเครียด
เออแต่ตอนนี้เนี่ยถ้ามาดูอายุหกสิบ ที่รับราชการมีบิ๊กไหนอีกไหมฮะ
บิ๊กไหน
บิ๊กต่อก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อที่จะมาเป็นรองนายกอะเหรอ
มีมีใช่ไหมฮะ
อ่า
นั่นไง
ที่จะมาเป็นรองนายกใช่ไหมที่มีข่าวข่าวมาหรือเปล่า
อ่าอันนี้เราวิเคราะห์กันเฉยๆนะคุณผู้ชม
เป็นไม่ได้ อืม
เออนะ
ที่นามสกุลคล้าย คล้ายพลเอกประวิตรนะ
ค่ะ
นามสกุลนั้นหรือเปล่าหรือยังไงคล้ายๆ
เราอุบไปก่อนเนาะ
อ่า นะแล้วขึ้นด้วยตัว P
ค่ะ
เออ แล้วก็เป็นอะไรนะ อ่า อะไรนะอะไรนะเป็นคนในเครื่องแบบ
ค่ะ คนในเครื่องแบบ
อืม ถ้าคนนี้ก็ยังขึ้น P ได้อยู่นะ
นั่นไง
เออเออเออ
อายุได้ไหม
เนาะ อายุได้อายุได้
นั่น
อายุได้
คนนอกอีกต่างหาก
นามสกุลก็คล้ายๆกันคนนอกด้วยอ่ะ
อ่ะ ค่ะเฮ้ยไม่แน่
นะแต่ แต่แต่
ยังไงคะ
ยังไม่เคยเห็นผลงานเลยนะและก็ไม่เคยโผล่โผล่ขึ้นมาเลยนะ
ก็ปกติเป็นไปตามคำทำนาย
เป็นผียังมองไม่เห็น อ่าเป็นผียังมองไม่เห็น เอาก็สิมาบอกยังมองไม่เห็นอ่ะเออ
มองไม่เห็นมองไม่เห็นคือไม่ได้มีบทบาทไม่ได้มีอะไรเลยในช่วงเวลาปัจจุบัน
เออเออเออเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้แต่ว่าก็ไม่รู้แหละท่านผู้ชมจะยอมให้ถึงไปฝะเราจะยอมให้ไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่ๆก็แบบ อืม จะยอมนองเลือดเหรอถ้าคุณไม่ถอยแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะนองแน่
ไม่อาจจะไม่นองก็ได้เป็นนายกคนนอก
ค่ะ
โดนแต่งตั้งขึ้นมาไง
เหรอแต่เขาบอกมีอุปกรณ์ด้วยนะ
อืม อุปกรณ์เหรอ
ค่ะ
อาจจะเป็นปากกา อาจจะเป็นไมโครโฟน
เหรอคะ
อ่าหรืออาจจะเป็น อะไรอ่ะ แก้ว แก้วเพื่อไทยอ่า
อย่าอย่าอย่าเอาแก้วเพื่อไทยไปด้อยค่าแบบนั้นนึกถึงเวียงหัวเลยนะไม่ได้ต้องแก้วอื่น
อาจ <laughs> อ่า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 หรืออาจจะเป็นอาจจะเป็นอะไรอ่ะมือตบตีนตบเหรอ
อ่ะ อุปกรณ์เออก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์แบบเบาๆเราก็ไม่รู้ว่าหมอปลายพูดคำว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็นยุทโธปกรณ์
อุปกรณ์ หนักหรือเบาหนักกี่กิโลไม่ลงรายละเอียด
เออ ใช่ อ่าปืนเนี่ยถือไปถือมาเนี่ยถ้าจะเลี่ยงบาลีก็ไม่บอกเป็นอาวุธนะบอกเป็นอุปกรณ์ก็ยังได้นะ
เออ
เออนะ
นะแต่มันมันอันไหนที่มันทำร้ายคนได้เนี่ยเขาเรียกเป็นอาวุธ
อุปกรณ์ประกอบฉากไง
เอ่ออุปกรณ์เนี่ยเออแต่อุปกรณ์ก็ถ้าเกิดใช้ผิดวิธีก็เอาก็มาเป็นอาวุธได้เหมือนกันนะ
อ่าค่ะขวดยังเป็นอาวุธได้เลย
เออ
ขวดเหล้าอย่างเงี้ย
ขว้างเอาอ่ะ
ขวดเหล้าอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
เตะโป๊ะในหนังละครนะ
อ่าในหนังและในละครนะอันนี้
ปากฉลามไง
เดี๋ยวไปบอกเขาว่าเราดูละครเยอะ
นี่นะ
เออ
ค่ะ
นะท่านผู้ชมนะเออเออเออเนาะ ฮะ
เฮ้ย
อันนี้ก็ตามที่หมอปลายว่า
ค่ะ
นะเนี่ยเขาบอกว่าเรามัวแต่นั่งคิดว่าใครนะตัวพีตัวพีอยู่นั่นน่ะท่านผู้ชม
หมดเวลาพอดี
เออเวลาหมด <laughs> นะอ่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าการเมืองกันเต็มที่
ค่ะ
ท่านผู้ชมมาดูอุตุนิยมวิทยาของเรากันก่อนนะคะวันนี้ฝนยังตกต่อเนื่องนะท่านผู้ชมนะกรุงเทพและปริมณฑลภาคกลางภาคตะวันออกระมัดระวังกันให้ดีเห็นบอกว่าร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องเดินทางในระยะทางไกลหรือใกล้ก็ตามนะไปไหนมาไหนให้
ค่ะ
เตรียมตัวตากฝน เตรียมตัวกันฝนไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะมาดูกันค่ะนะว่าพื้นที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะวันนี้นะก็มีการรายงานนะคะจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะถึงการพยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะก็บอกว่าประเทศไทยของเราจะยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะและมีฝนตกหนักในบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มค่ะทางนี้ก็เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนภาคใต้และอ่าวไทย ช่วงนี้นะคะก็จะทำให้ในส่วนของคลื่นลมในทะเลเนี่ยมีสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียวนะคะและสำหรับพายุไต้ฝุ่นทกซุรีค่ะที่อยู่บริเวณตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะก็คือวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นเนี่ยจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ค่ะก็ขอให้ผู้ที่เดินทางไปยังพื้นที่ดังกล่าวนั้นทำการตรวจสอบสภาพฟ้าอากาศนะคะก่อนการเดินทางค่ะสำหรับที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอทีวีนี้เป็นการรายงานสภาพอากาศนะคะ หกโมงเช้าวันนี้จนถึง หกโมงเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่น่านอุตรดิตถ์จังหวัดตากนะคะกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะคะที่กาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีส่วนภาคตะวันออกค่ะฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักในบางแห่งที่นครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดค่ะพื้นที่ภาคกลางนะคะฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักในบางแห่งที่อุทัยธานีกาญจนบุรีลพบุรีและสระบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะพื้นที่ภาคใต้นะคะฝั่งอันดามันค่ะฝั่งตะวันตกนะคะวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะมีฝนตกหนักในบางแห่งที่ระนองและพังงาส่วนฝั่งอ่าวไทยมีฝนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะเป็นฝนตกหนักในบางแห่งที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีค่ะและนี่ก็เป็นสภาพอากาศโดยรวมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของพื้นที่สีเหลืองแดงนะคะว่าวันนี้มีลักษณะพื้นที่สีเหลืองแดงอย่างไรบ้างอย่างที่เห็นค่ะดูแล้วความรุนแรงอาจจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อไม่มีพื้นที่สีแดงแล้วความรุนแรงจะไม่มีดังนั้นแล้วนะคะก็ขอให้ท่านใดก็ตามที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่นะคะที่มีการประกาศแจ้งเตือนทั้งก่อนหน้านี้ที่ระบุตามภูมิภาคก็ดีหรือที่ท่านเห็นหน้าจอทีวีนี้ก็ดีเตรียมรับมือเอาไว้เถอะค่ะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนตกหนักๆเนี่ยก็อาจจะตกได้อย่างจังหวัดตราดนะคะจันทบุรีระยองระนองพังงาต่างๆนะคะจุดที่เป็นพื้นที่สีเหลืองก็อาจจะมีความรุนแรงบางจุดเนี่ยอาจจะเทียบเท่าสีแดงได้ด้วยเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่มีปรากฏในแผนที่ให้เราเห็นก็ตามค่ะ ความปลอดภัยก็ต้องมาก่อนนะคะอันนี้
ค่ะนะคะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านผู้ชมถึงแม้ว่าฝนจะตก ในหลายพื้นที่นะพายุเบาลงไปบ้างแล้ว
ค่ะ
นะท่านผู้ชมนะคะแต่เขาก็ยังออกมาเตือนนะบอกว่าให้ระมัดระวังนะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะท่านผู้ชมนะวันนี้วันที่อะไร
ค่ะ ยี่สิบห้านะคะ
ยี่สิบห้าท่านผู้ชมนะอีกสองวันข้างหน้านะคะจนถึงวันที่สองสิงหาคมนี้นะคะ
ค่ะ คือในส่วนนี้นะคะก็เป็นการแจ้งเตือนนะคะทางด้านของกอนช.ค่ะมีการออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่สิบสองเรื่องของการระมัดระวังเกี่ยวกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะดินโคลนถล่มก็แจ้งเตือนเอาไว้ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมขาเรียกว่าประกาศเนี่ยมีหลายฉบับมากนะคะทั้งในเรื่องของฝนฟ้าคะนองแล้วก็การแจ้งเตือนเกี่ยวกับน้ำท่วมฉับพลันดังนั้นแล้วก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะระมัดระวังด้วยแล้วก็พยายามติดตามการรายงานอย่างต่อเนื่องอย่างในส่วนของพื้นที่ที่มีการประกาศแจ้งเตือนในตอนนี้นะคะที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการระมัดระวังดินโคลนถล่มก็ให้ระวังเลยนะคะตั้งแต่ช่วงนี้แหละไล่เรียงไปจนหนักๆเนี่ยจะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สอง สิงหาคมค่ะและทางด้านของกอนช.ขณะนี้ก็มีการติดตามสภาพอากาศนะคะพบว่าร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านบริเวณประเทศไทยทำให้ช่วงนี้ค่ะจะมีฝนตกหนักมากและโดยเฉพาะพื้นที่ที่ซิมมาได้มีการรายงานไปเมื่อสักครู่นี้อย่างเช่นทางด้านตะวันออกและก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะทางกอนช.เนี่ยมีการประเมินไว้ว่าสถานการณ์ของน้ำมีการคาดการณ์เอาไว้ว่าเสี่ยงมากๆเลยค่ะกับการเกิดเหตุการณ์ดินโคลนถล่มก็ขอให้ระมัดระวังเอาไว้ให้มากๆเลยนะคะ
อืมนะท่านผู้ชมดังนั้นนี่ก็ระมัดระวังนะ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มซึ่งเขาบอกว่าในช่วงเดือนสิงหาคม จะเป็นช่วงที่มีพายุเข้าค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะคะอ่าแล้วก็จะมีฝนตกค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยในช่วงสิงหาคมนอกจากจะเป็นเดือนที่ ท่านผู้ชม อันตรายแล้วนะคะช่วงน้ำป่าไหลหลากช่วงน้ำท่วมแล้วท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกไปเหมือนที่หมอปลายบอกเขาบอกเดือนสิงหาคมจะเป็นเดือนวินาศสันตโล
ค่ะ
นะอ่าจะอาจจะมีการชุมนุมชุมนุมอะไรกันเยอะแยะมากมายหลายสิ่งอันนะ
อืม
<laughs> เดือนสิงหานะ
ระมัดระวังนะถ้าจะชุมนุมกันระวังน้ำระวังฝนกันด้วยนะคุณผู้ชม
อืม ใช่ค่ะนะคะอ่าแต่ในขณะเดียวกันเห็นทางกรมชลประทานบอกเดินหน้าจะเก็บกักน้ำสำรองไว้ให้มากที่สุด
ค่ะ
คือเราต้องบอกตามตรงนะท่านผู้ชมนะเราก็มีความกังวลอยู่ว่าในช่วง
ค่ะ
เอ่อเอลนิโยเข้ามาเนี่ย
อืม
ก็ได้ยินข่าวมาว่าท่านผู้ชม
ค่ะ
มันจะมีพื้นที่ที่แห้งแล้ง
อืม
อ่าฝนจะไม่ตก
ค่ะ
อ่า แต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็มีน้ำท่วม
ค่ะ
นะ
ประเทศเราใหญ่มาก
ประเทศ <laughs> ประเทศเราใหญ่
ค่ะ
นะเอ่อก็จะมีน้ำท่วมแต่ก็ไม่เข้าใจ น้ำก็จะท่วม ฝนก็จะหลาก
ค่ะ ฝนจะแล้ง
แต่
ฝนจะแล้ง
เอ่อแต่ไม่มีจะไม่มีน้ำจะใช้
<chuckles>
งง งงไหมท่านผู้ชม
ประเทศเราใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ประเทศไทยใหญ่มาก
เออถ้าเกิดบอกว่าอยู่ในประเทศจีน
ค่ะ
มีทั้งแล้งมีทั้งท่วมเออนี้ยังพอเข้าใจ
อืมอเมริกาอย่างเงี้ยนะ
นะ อเมริกาเออใช่แคนาดาอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
ใช่ตรงที่เออแล้งด้วยน้ำท่วมด้วยอ่าเขาพอเข้าใจเพราะว่าประเทศเขาใหญ่ใหญ่กว่าเราหลายเท่าท่านผู้ชม
เออ ค่ะ
แต่ประเทศไทยเนี่ยงงหนักมากเลย
อืม
ก็จะเก็บกักน้ำสำรองไว้ให้ได้มากที่สุด เขาบอกอย่างนี้นะ ในขณะเดียวกัน น้ำจะท่วม
อืม
อืมงงงง
เฮ้ย เหนื่อยใจ
งงเนาะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านไม่ต้องงงแหละ
ค่ะ
เอาเอาตามว่าเขาก็จะเก็บกักน้ำ
ค่ะ ในจุด
เรามาดูแลตัวเองยังไงดีกว่า
ค่ะ
ในช่วงที่ฝนตกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเราเป็นผู้สูงวัย
อืม
นะเราจะดูแลตัวเองยังไงในช่วงฤดูฝนนะคะอันนี้เป็นปัญหาของเราและที่เราจะต้องมาคอยดูแลเพื่อไม่ให้เกิดเหตุที่ไม่อยากจะให้คาดคิดค่ะ
ค่ะ ก็ในช่วงฤดูฝนนี้นะคะ เขาบอกว่าผู้สูงวัยเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวเองในการรับมือกับโรคต่างๆ หรือว่าสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของโรคที่ระบาดแล้วก็พบง่ายๆในฤดูฝนนะคะ ก็คือกลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจค่ะ แล้วก็โรคที่เกิดจากการสัมผัสใกล้ชิดกับตัวผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคอยู่ก่อนหน้ากลุ่มโรคติดต่อทางระบบทางเดินอาหารก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราสามารถพบได้ในฤดูฝน แล้วก็โรคที่เกิดร่วมกันกับภาวะอุทกภัย เวลามีน้ำท่วมต่างๆเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งมือเท้าแบบว่ามันแช่น้ำนานๆใช่ไหมคะ มันก็เกิดอาการเปื่อย เกิดอาการแพ้ เป็นเชื้อรา เป็นอะไรขึ้นมาได้ แม้กระทั่งดวงตาเองก็ตามค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อมีการสัมผัสกับน้ำที่มีเชื้อโรค หรือน้ำสกปรกเนี่ย มันมีละออง มันมีหยดน้ำต่างๆกระเด็นเข้ามาในตาเราก็อาจจะทำให้เกิดโรคติดต่อที่เป็นกับดวงตาของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน โรคถัดมาค่ะที่มาจากสัตว์แล้วก็แมลงซึ่งอยู่ตามน้ำนี่แหละค่ะ ก็มีทั้งหนูนะคะคุณผู้ชมสามารถมาได้เหมือนกันโรคฉี่หนูต่างๆนะคะ และอีกโรคหนึ่งเลยเนี่ยพอเข้าฤดูฝนปุ๊บมันก็จะนำพาแล้วก็เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกนั่นก็คือยุงลายนะคะ รวมไปถึงยุงชนิดต่างๆด้วยและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีสิ่งที่ต้องระวังอีกนะคะ ก็คือเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ เราก็จะพบเห็นได้ว่าเอ้ยมันว่ายน้ำว่ายน้ำแข่งกับเรือพายเราเลยนะคะ นั่นก็คืองูนั่นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาระวังแล้วก็ต้องพยายามสังเกตให้ดีๆนะคะ ในน้ำในบ้านพยายาม ดูแลแล้วก็ป้องกันไม่ให้มีสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนั้นเข้าไปอยู่ในบ้านของเราด้วยค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของผู้สูงวัยนะคะ ควรจะเตรียมพร้อมร่างกายของเราอย่างไรค่ะ ที่เราสามารถเตรียมตัวแล้วก็ป้องกันได้เลยนะคะ ก็คือในเรื่องของเสื้อผ้าที่มอบความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะ การดูแลผิวพรรณของเรานะคะ ไม่ให้ผิวของเราเนี่ยมันแห้งหรือไม่ให้เกิดความอับชื้นค่ะ เรื่องการรับประทานอาหาร เน้นการทานโปรตีนแล้วก็เนื้อปลาหรือไข่ขาวนะคะ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ยังถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ รวมทั้งการออกกำลังกาย แล้วก็พยายามเคลื่อนไหวร่างกายอยู่บ่อยๆค่ะ สวมใส่รองเท้าที่สามารถยึดเกาะกับพื้นได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็พยายามเดินในพื้นที่มีความปลอดภัยนะ ตรงไหนที่ดูแล้วเนี่ยอันตราย มีหลุม มีบ่อ หรือเป็นพื้นที่อาจจะนำมาซึ่งการลื่นได้เนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยง หรือต้องมีอุปกรณ์ช่วย มีที่ยึดเกาะเอาไว้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งค่ะ ถัดมาคือการหลีกเลี่ยงอากาศเย็นหรือการโดนละอองฝนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยภูมิต้านทานจะต่ำ ดังนั้นแล้วก็จะทำให้ป่วยได้ง่ายค่ะ หลีกเลี่ยงนะคะในส่วนของการเดินในพื้นที่เปียกอ่ะอย่างที่ซีมาได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ เขาแนะนำเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมว่าถ้าสมมุติเนี่ยต้องเดินในพื้นที่เปียกนะคะ ก็ควรจะสวมใส่เป็นรองเท้าบูทกันน้ำเอาไว้ค่ะ แล้วก็ให้เรานั้นทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายหรือว่าแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษค่ะ สุดท้ายเลยนะคะก็คือให้ไปทำการตรวจสุขภาพเป็นประจำ แล้วก็รับประทานยาตามที่คุณหมอได้มีการสั่งเอาไว้นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อมูลจากสถาบันเวชศาสตร์นะคะ สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงวัย และก็กรมอนามัยนะคะกรมการแพทย์แผนไทยที่กรมการแพทย์นะคะที่ออกข้อมูลแบบนี้มาให้เราได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวของเราเองค่ะ
ค่ะนะคะ ก็เรียกว่าอันนี้ฝากเอาไว้สำหรับผู้ที่สูงวัยทุกท่านนะคะ
รวมถึงผู้ไม่สูงวัยก็ก็นำไปใช้ได้นะคะ
เออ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 หมอกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ แค่สูงวัยเหรอ จริงๆ คนไม่สูงวัยก็ดูแลตัวเองได้แล้วตอน โดยเฉพาะตอนนี้ไข้เลือดออกกำลังระบาดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ระมัดระวัง ส่วนใหญ่ไข้เลือดออกมักจะเกิดในคนที่อายุน้อยท่านผู้ชม
อืม
เด็กๆวัยลงวัยรุ่นอย่างเงี้ย เนี่ยวัยเนี้ยท่านผู้ชม เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้สูงวัยจะเคยโดนกัดกันมาก่อนแหละ
มีผื่น
และอาจจะเคยเป็นแล้ว
อ๋อ
อาจจะเคยเป็นแล้ว โอกาสที่จะเป็นซ้ำโอกาสน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในในสิบกว่ากว่าอายุนะ
อืม
ประมาณสิบปีสิบกว่ากว่าหรือว่าทีนเอจหรือว่าประมาณสักยี่สิบกว่ากว่าอย่างเงี้ยท่านผู้ชมไข้เลือดออกตอนนี้เนี่ยต้องระมัดระวังกันอย่างมาก เพราะว่ายุงเยอะ
ถูกค่ะ
เยอะมากท่านผู้ชม
ตายไหมคะฆ่าฆ่าทีตายไหมคะ
อ่ะ ฆ่าทีตายไหมฆ่าไม่ตาย
อืม
อืม เป็นนักรบที่
แข็งแกร่ง
ผลิตใหม่ได้ตลอดเวลา นะท่านผู้ชมนะ
ง่ายๆอย่างเดียวเลยตายแน่นอนคือคว่ำเลย
อ่าคว่ำคว่ำชาม
ถังชามอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่าคว่ำขัน
อืม
นะท่านผู้ชมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ตายจากตรงนั้นมันก็ไปรอดจากตรงอื่นน่ะที่มานะมันขึ้นชื่อว่าแมลงนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะท่านผู้ชมนะ สรุปคือ เราจะรอให้ถึงเดือนพฤษภาไหม นะเพื่อที่จะรอโหวตนายกรอสว นะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
เอ่อรีไทร์ไปก่อนนะหรือถ้ารอถึงสิบเดือนเนี่ยประเทศชาติจะเป็นยังไง
อืม
นะใครได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างนะแล้วพรรคแปดพรรคร่วมเนี่ยยังจะจับมือกันดีอยู่ไหมสิบเดือนระหว่างนี้นะ
อืม
อยากฟังมารอฟังช่วงหน้าค่ะ